อ่ะครับ เรามาดูกันว่า ในห้องนี้ มีอะไรอยู่ข้างใน เฮ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ย เหี้ยอะไร ตำรวจหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
นั่นแหละออกอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูยังไม่ได้เลย กูยังไม่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าแทงกู กูยอมแล้ว ไอ้เหี้ย แม่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ที่จะเอามึงโยนใส่กูทำไม เข้าไปในห้องเฮ้ย เอามึงปิดประตู มึงปิดประตูก็มึงปิดประตูบังกูทำไมวะ ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้แม่งมันตีนะ กูจะเข้าไปก็ปิดบังกู มา นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมา นะครับ คุณ คุณชื่ออะไรล่ะครับ
เอาน้ำดื่มไปกินด้วยเลยนะเห็นไหมนะ
เอาอะไรเนี่ยนะน้ำโค้กป่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องถือน้ำโค้ก หรือถือซื้อน้ำโค้กก่อน มาแล้วน้ำโค้ก เอาเราจะเข้าไปดูในห้องนี้นะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม
เปิดไฟด้วย
ใช่ไหม
เปิดไฟก่อน
ใช่ไหม เออไป เปิดไฟด้วยไป ปึ๊บ ค่อยๆไปนะครับเอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ก็มีนี่วะ ไอ้น้องสาวไปแสดงหนังโป๊กับพี่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ย เราต้องเฝ้าสองสาวคนนี้ เฮ้ย คนละสอง คนละสอง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้อง ไหวไหมไอ้น้อง มึงไปโยนเหี้ยอะไรใส่เขาอะ ไหวไหมไอ้น้อง ไหวไหม พี่ไหวนะไอ้น้อง พี่ไหว ไอ้ไอ้น้องไหวไหม ไหวไหม ไหวเออเออ ไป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  เราต้องเดินแบบช้าๆซะหน่อย
เสียงอะไรวะ
มึงร้องทำเหี้ยอะไรวะ นี่ต้อง โอ้ย เอ้า
เอา
ใครร้อง ใครคางวะ
ไง
<laughs> เฮ้ยเหี้ยมึงเป็นอะไรของมึงวะ ฮะ มึงไปสัญญกรรมนมมึงเฮ้ยเอ้ย
เอาเฮ้ยมันมาแล้ว
มึงอย่ามา อย่ามาเล่นมึง
เฮ้ยซอมบี้
มึง
เอาเฮ้ยมันมาแล้ว
เข้ามาเร็ว ปิดประตู ปิดประตู
เอาปิดข้างเดียว
เสือกปิดข้างเดียว ไอ้เหี้ย เออเยือกสุดท้าย
เอาไปช่วยอีกเออ
มึง มึงไปแทงตัวประกันทำไมวะ เยือกสุดท้ายมันต้องลอยไปหาตัวประกัน โอ้ยไอ้ เหี้ย กูกลายเป็นวิญญาณแล้วตอนนี้ พอพอพอเหอะ พอเหอะ เลิกเลิกจบครับ